สวัสดีครับทุกคนกับผมเดรกนะครับวันนี้นะครับเราจะมาแนะนำ deck ให้ยืมนะครับหรือ loaner deck นะครับที่โหดมากนะครับสามารถไต่ขึ้นได้ถึงอ่า rank Diamond ห้าเลยนะครับก็ใครที่เพิ่งเข้ามาเล่นใหม่นะครับอย่าลืมไปดูคลิปที่มุมขวาบนนะครับผมจะพูดรายละเอียดเกี่ยวกับ basic การเล่นนะครับแล้วก็วิธีการให้ได้ deck ที่สามารถไต่ rank ของมือใหม่นะครับคือตอนแรกมันจะยังไม่มี rank พวกอ่า Diamond อะไรพวกนี้นะครับตอนแรกนะครับถ้าเราเพิ่งเข้ามาเลยนะครับอ่ามันจะเริ่มที่ rank ที่ชื่อว่า Apprentice นะครับหรือ rank มือใหม่นะครับสี่สิบ ไปถึง หนึ่ง ก็รายละเอียดนะครับผมก็จะพูดไปแล้วในคลิปที่แล้ว แล้วหลังจากนั้นนะครับพอคุณผ่าน rank มือใหม่ปุ๊บนะครับคุณจะได้ deck เช่า หก deck นะครับนี่เก่งหมดเลยนะครับมีจะมี Druid ที่อาจจะไม่ค่อยเก่งเท่าอันอื่นเท่าไหร่แล้วก็ Shaman ถ้าคุณไม่ได้ชอบตัวโทเทมนะครับก็อาจจะไปใช้ deck อื่นแทน แต่ว่าวันนี้เราจะมาแนะนำนะครับตัวตึงที่สุดนะครับ deck ที่ผม เห็นนะครับว่ามันใช้การ์ดโหดๆทั้งนั้นเลยครับไม่เชื่อลองดูนะครับนี่นะครับ Legendary ครับแต่ละตัวตึงๆทั้งนั้นนะครับของ Paladin ที่เขาให้มานะครับแล้วใช้ใน deck meta ตอนนี้ทั้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นประหยัดการใช้ dust ของเรามากๆนะครับเราไม่ต้องไป craft เลยเราสามารถ เช่าได้ เจ็ด วันนะครับไอตัว deck ให้ยืมนะครับแต่ว่าหลังจากเจ็ดวันปุ๊บเราจะเลือกเป็นเจ้าของได้เลยแล้วเอา deck มา modify ได้นะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาอธิบายนะครับการใช้ deck เทพ deck นี้นะครับว่าเล่นยังไงนะครับต้อง mulligan ยังไงแล้วก็ win condition คืออะไรบ้างแล้วเราก็จะมีgameplay ให้ดูประมาณ สามถึงสี่ เกมด้วยนะครับส่วนคนที่อยากจะเติมเกม Hearthstone นะครับเพื่อให้ได้ deck ที่หลากหลายมากขึ้นนะครับเล่นจะได้ไม่เบื่อนะครับก็สามารถเติมได้ในราคาถูกๆขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกับ PowerPay เลยนะครับก็ราคาก็จะเป็นอย่างที่เห็นได้ในภาพนี้เลยแล้วก็ผมฝากนิดนึงนะครับใครเติมกับ PowerPay นะก็ช่วยใส่ชื่อสตรีมเมอร์เป็น DrakeX Gaming ให้ผมหน่อยนะครับเขาจะได้อาหารจ้างผมต่อนะครับแล้วก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อให้ช่องเราโตขึ้นไปอีกนิดนึงจะ หกพัน Subscriber นะครับแล้วก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปชมคลิปกันเลยครับ โอเคเรามาพูดถึง Win Condition กันก่อนนะครับ deck นี้นะจะเห็นว่า deck นี้นะครับเป็น deck ที่ราคาถูกมากนะครับมีตัวราคาหนึ่งนะครับประมาณหกตัวได้เลยนะครับจะมีตัวนี้นะครับตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวที่มี Divine Shield หลายตัวด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นการ spam board แล้วทำให้เขาเคลียร์บอร์ดเราได้ยากมากเลยนะครับแล้วก็จะมีการ์ดที่ buff พลังทั้งฮีโร่เรานะครับแล้วก็ buff ตัว minion ด้วยตัว minion ที่ได้รับการ buff นะครับถ้ายังมี Divine Shield อยู่ก็จะทำให้เขาเคลียร์บอร์ดได้ยากมากนะครับแล้วก็สามารถเล่นเป็น deck ที่ aggressive ได้ go face แบบรัวๆนะครับแล้วก็อาจจะมีการ trade บ้างนิดหน่อยนะครับตามที่จำเป็นแต่ก็ส่วนใหญ่เราจะไปที่หน้าเขาเยอะๆนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับเราจะมีการ์ด late game อยู่ด้วยเหมือนกันมีการ์ดที่จะเป็นการ์ดกลางเกมอันหนึ่งก็คือตัวการ์ดอันนี้นะครับเป็นอาวุธนะครับ สามสี่ Wind Fury Windfury คือเราสามารถตีได้ สอง ครั้งนะครับ แล้วก็เราจะมีการ์ดหลาย ๆ อันนะครับที่เราสามารถ buff พลังฮีโร่เราได้นะครับ พอเรา buff พลังฮีโร่แล้วตีได้ สอง ทีเนี่ยมันแรงมากนะครับ จากปกตินะครับ อันนี้ สาม สี่ ใช่ไหมครับ เราเป็น สาม ตี สอง เราก็ได้ หก damage แต่ถ้า buff พลังฮีโร่ขึ้นไปอีกนะครับ ประมาณ สาม นะครับ ก็จะเป็น หก damage ตี สอง ที สิบสอง นะครับ แทบจะครึ่งหลอดของอีกฝั่งเลยเนาะก็จะเป็นการ์ดปิดเกมได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นนะครับเรายังสามารถเล่นในช่วงกลางเกมที่เราเริ่มจะโดนเคลียร์บอร์ดไปเยอะแล้ว แล้วเราอาอาจจะมีของให้ลงไม่เยอะนะครับ เราจะมีการ์ดตัวใหญ่ด้วยเหมือนกันนะครับ อย่างเช่นตัว p i r a t o r นะครับ ตัว Leviathan ตัว Countess ตัว Anachronos นะครับ ก็ต้องบอกว่ามี Win Condition ที่ค่อนข้างยืดหยุ่นมากนะครับ ก็เดี๋ยวเราพูดถึงตัว p i r a t o r ก่อนนะครับ p i r a t o r นี่จะเป็นตัวจั่วที่จั่วเราสามารถหั่นแหลกมากนะครับ <laughs> เราจะมีมันจะจั่วเป็น minion แต่ละแบบนะครับขึ้นมา แล้วก็เนี่ยเราจะมีตัวที่เป็นปลากระเบนนะครับ มันราคา สิบ ใช่ไหมแล้วมันเป็นทั้ง Elemental ทั้ง Beast นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาจั่วนะครับ บางทีมันจะจั่วได้ทั้ง สอง ตัวขึ้นมาเลย เพราะว่ามันถือเป็น category ที่แตกต่างกัน สอง อันนะครับ เวลาเราใช้ตัว Pelator เนี่ยมันก็จะจั่วทั้งมังกรนะครับ ทั้งตัวอ่า Leviathan นะครับที่เป็น Med หนึ่งตัวก็คือเป็นตัวจั่วการ์ด late game ว่างั้นดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นการ์ดที่ทำให้เราต่อให้เราถูกเคลียร์บอร์ดตอนต้นเกมนะครับ แล้วก็ยังสามารถปิดเกมได้โหดอยู่ดี แล้วก็จะมี Leviathan เนี่ยนะครับเป็นตัวที่มันจะงอกหางออกมาอีกตัวหนึ่งนะครับ เวลาคุณโจมตีทั้งคู่นะครับ ตัวหนึ่งโจมตีปุ๊บมันจะมีเอฟเฟกที่ชื่อว่า Dredge นะครับ Dredge คือการเอาการ์ดที่อยู่ข้างล่าง deck นะครับสามใบขึ้นมาเลือกว่าจะเอาอันไหนขึ้นมาบน deck แล้วก็ตัวหางของ Leviathan ที่มันจะงอกออกมาตอนเราเรียกตัวนี้นะครับ Colossal บวกหนึ่งนี่มันก็คือการบอกว่ามันมีกี่ส่วนนะครับ มันจะมีส่วนงอกมาหนึ่งส่วนเนาะเป็นส่วนหางนะครับ มันก็จะทำการจั่วการ์ดที่เราขุดขึ้นมาเนี่ยแหละครับ ขึ้นมาอีกที เพราะฉะนั้นเวลาโจมตีใช้ Leviathan นะครับ พยายามใช้ตัวหัวตีก่อนนะครับ แล้วตัวหางตีเพื่อที่จะจั่วการ์ดนั้นขึ้นมา ถ้าเราอยากจะจั่วนะครับ แล้วก็ต่อมา Countess นะครับ เป็น win condition ที่โหดมากเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ลงมาปุ๊บนะครับ มันจะให้การ์ด Legendary Invitation นะครับ จะเป็นเสกการ์ดที่ราคาสองนะครับ ขึ้นมา สาม ใบ เราสามารถใช้ราคาการ์ดราคาสองเนี่ยนะครับ จ่ายปุ๊บเรียก Legendary ฟรีได้ หนึ่ง ตัว โดยที่มันจะเป็น Discover นะครับ ก็คือพอคุณใช้ไอ้การ์ดเชิญนะครับ มันก็จะให้คุณเลือก สาม อัน แล้วตัวนั้นนะคุณจะสามารถเลือกได้ฟรีๆเลย เป็นไปได้ก็เลือกตัวที่ราคาแพงที่สุดนะครับ เพราะว่าได้ฟรีอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเรียกตัวที่ value สูงๆ ก็จะคุ้มกว่า เลือกดีๆนะบางทีพลิกเกมได้เลย บางทีจบเกมได้เลยก็มีนะครับ เรียกตัวที่ชาร์จเข้าหน้าอีกฝั่งปิดเกมไปเลย อาชะอ่าอนาโครนอส <laughs> อ่านยากเหลือเกินครับ อ่า ก็เป็นตัวที่จะมาพลิกเกมเหมือนกัน ตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่เอาไว้เคลียร์บอร์ดฝั่งตรงข้ามเลยครับ ไม่ว่าเขาจะมีตัวยักษ์ใหญ่อะไรก็แล้วแต่นะครับ เราลงมาปุ๊บหายไปหมดนะครับ แต่ว่ามันจะกลับมาอีกสอง turn ข้างหน้านะครับ ก็ต้องระวังดีๆด้วย แต่ส่วนใหญ่เรามักจะปิดเกมได้เลยนะครับ ถ้า เราสามารถยื้อเวลาได้อีกสักนิดหนึ่ง ถ้าเรา go face เข้าไปตลอด เพราะฉะนั้น Anachronos เนี่ยจะเป็นตัวที่โหดมากๆตัวหนึ่งเหมือนกันในการใช้ปิดเกมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพูดถึงการ์ดอื่นๆนิดหนึ่งนะครับ มี Blood อ่า Ladrin นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่เอาไว้ใช้ตอนที่เราอ่าประมาณกลางเกมนิดนึงนะครับ ก่อนก่อนจะกลางเกมนะครับ คุณสามารถลงตัวนี้เราตามด้วยตัวการ์ดราคาหนึ่งหลาย ๆ อันนะครับ มันจะได้ทั้งเอฟเฟกต์สองอย่างนะครับ ก็คือเป็น Divine Shield แล้วก็ Rush แล้วก็เวลาเราใช้ Hero Power หรืออะไรมันก็จะได้ด้วยนะ เพราะว่า Hero Power Paladin มันเสกลูกมาหนึ่งหนึ่งใช่ไหมครับ มันก็จะติดทั้ง Divine Shield ทั้ง Rush เลย แต่ตัวไหนก็แล้วแต่นะครับที่พลังน้อยกว่าตัวนี้นะครับ น้อยกว่า สาม นะครับ มันก็จะได้เอฟเฟกต์นี้เนาะ ก็จะโหดมากนะครับในการใช้เคลียร์บอร์ดอีกฝั่งหนึ่งโดยที่เขาไม่ได้ตั้งตัวครับ อย่าลง turn สองนะครับ ถ้าเราไม่มีตัวป้องกันอะไรเลย เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเขาจะเคลียร์ไปก่อน พยายามลงประมาณ turn อ่า turn สาม turn สี่หรือ turn ห้านะครับ จะดีที่สุดตอนที่เรามีการ์ดให้ลง follow up เยอะๆ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นการ์ดซูธรรมดานะครับ แต่ว่าอันนี้มี Divine Shield ด้วยทำ damage ใส่หน้าเรานิดนึง แต่เราไม่ต้องกลัวนะครับ เขาน่าจะตายก่อนเรานะครับ เป็นส่วนใหญ่ แล้วก็อันนี้ครับ Order in the Court เนี่ยจะเป็นการ์ดที่เราเอาไว้ตอนประมาณ late game แล้วเราเริ่มของหมดนะครับ เราต้องเรียงออเดอร์นะครับ ให้การ์ดราคาสูงที่สุดอยู่บนสุดนะครับ เราใช้การ์ดนี้ปุ๊บ มันจะได้เล่นเข้าสู่โหมด late game ได้เลยนะครับ ยังสามารถชนะ deck พวก late game ได้นะครับ โดยใช้ใบนี้ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวสำคัญนะครับ ถ้าคุณเจอ deck Warlock นะครับ คุณอาจจะต้องเก็บไว้ในมือสักใบหนึ่งนะครับ แล้วก็เนี่ยมันจะเป็นการ์ดที่สามารถลงมา stat ก็ดีนะครับ แล้วทำให้อีกฝั่งกลายเป็นหนึ่งหนึ่งนะครับ <laughs> เหมือนกับเสกเป็นแกะเลยนะครับ เหมือนกับคาร์ด mage นะครับ แต่ใช้แค่สอง mana นะครับ สุดยอดมาก เออ เก็บไว้ใช้กับอ่าบาง deck ที่มีตัวใหญ่ๆนะครับ จะดีมาก แล้วก็ถ้าเป็นเจอ deck Zoo อาจจะไม่ต้องเก็บไว้ก็ได้นะครับ ใช้เอา tempo ไปเลย ก็ต้องดูใช้ประสบการณ์ในการเล่นดีๆนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นการ์ดที่บอกว่าจะบวกสาม attack ให้กับ minion เรานะครับ แล้วบวกสองให้กับฮีโร่ของเรา turn นี้ แต่ว่าไอ้ที่บวกให้ minion มันบวกตลอดนะครับ บางทีเราใช้ใส่ตัวที่มี Divine Shield นะครับ แล้วก็ Go Face ได้รัวๆ เอา value จากตัวนั้นได้เยอะๆได้เลยเนาะเนี่ยต้นเกมนะครับ ถ้าคุณมี turn หนึ่งมีตัว Divine Shield นะครับ ผมใช้การ์ดนี้เลยนะครับ เพื่อให้เขาต้องเคลียร์ตัวอ่า minion ที่มี Divine Shield เนี่ยเขาจะต้องใช้ mana เยอะมากนะครับ ในการเคลียร์นะครับ แล้วเราก็สามารถตีหน้าเขาได้ด้วย แล้วก็late game คุณ combo กับการ์ดนี้ได้นะครับ เอามาเพิ่มพลังฮีโร่เราแล้วตีแบบ Windfury ปิดเกมได้เหมือนกัน เป็นการ์ดที่ดีมากนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับเป็นการ์ดอ่าอันนี้เป็นตัวการ์ดต้นเกมนะครับ มี taunt มี Divine Shield เอาไว้ไม่ให้เขาไปตีตัวสำคัญของเรานะครับ เคลียร์ยากพอสมควร ราคาแค่หนึ่ง ไม่มี drawback ด้วยนะครับ สุดยอดมากการ์ดนี้ ก็อย่าลืมลงได้เร็วๆก็ลงไปเลยนะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับเป็นการ์ด ที่บอกว่าถ้าตายปุ๊บนะครับจะเสกตัวทหารกิกกี้ของเราขึ้นมือสองใบนะครับก็เป็นตัวที่ดีเหมือนกันนะครับเป็นตัว damage สูงนะครับไว้ตีหน้าได้แล้วก็เวลาตายก็ได้ทำให้เรามีตัวเรียกเพิ่มด้วย ก็โหดมากครับแล้วก็เวลามันคลอดลูกมาใช้ combo กับตัวเนี่ยครับเลอาดรินได้ดีมากเลย แล้วก็ต่อมานะครับการ์ดนี้นะครับบอกว่าเพิ่ม พลังฮีโร่เราสามครับเพราะฉะนั้นนี่ถ้าใช้ combo กับการ์ดอันนี้นะครับอาวุธอันนี้วินฟิลี่ของเรานะมันก็จะแรงมากครับสิบสอง damage เคาะหน้าเข้าไปแบบจังๆนะครับโอ้โหแบบแล้วก็มี lifesteal ด้วยนะครับ เออถ้าเขามี taunt อะไรเงี้ยเรายังไม่ต้องกลัวนะครับแล้วเคาะไปเราสามารถดูดเลือดกลับมาได้นะครับแล้วเราก็สามารถฟาดได้ฝั่งแรงๆได้เออแล้วผมลืมบอกไปนิดหนึ่งการ์ดนี้นะครับมีเอฟเฟกต์ตรงที่เวลามันตี minion นะครับมันทำให้ตัวนั้นกลายเป็น stat สาม สามการันตีในการโจมตีด้วยนะครับแต่มันจะมีการ์ดบางใบคุณต้องระวังนะถ้าเล่นกับ Priest นะครับมันจะมีหุ่นยนต์ตัวหนึ่งนะครับที่มัน <laughs> มันมี buff ต่อเนื่องของมันนะครับเพราะฉะนั้นเราใช้การ์ดนี้ตีไม่ได้นะครับก็ระวังตัวนั้นตัวหนึ่งถ้าเจอกับการ์ด Priest นะครับต่อมานะครับการ์ดนี้นะครับเป็นการ์ดที่เอาไว้ cycle deck เนาะเอาไว้จั่วนะครับแล้วก็เพิ่มพลัง minion ทำให้เราตีแรงขึ้นแล้วก็ได้เลือดเพิ่มด้วยนะครับเป็นการ์ดที่ดีมากๆนะครับได้ทั้งเพิ่มอ่า damage ของ minion เราทำให้ go first ได้มากขึ้นแล้วก็จั่วการ์ดได้มากขึ้นนะครับต่อมานะครับเป็นตัว taunt นะครับตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับเป็นตัวที่เอาไว้ taunt ฝั่งตรงข้ามนะครับเวลาเราเจอ อ่าตัวอย่าง warrior นะครับเขาจะชอบฟาดเข้าหน้าเราเนี่ยแล้วก็ลงมา taunt กันไว้นะครับหรือว่ากันตัวสำคัญสำคัญเรานะครับเหมือนเดิมเนาะแล้วก็สามารถ discover นะครับเสกการ์ด Paladin ขึ้นมือเราได้นะครับเลือกสาม choice นะครับก็เลือกตามที่คิดว่าเหมาะสมในแต่ละสถานการณ์นะครับแล้วก็ต่อมานะครับ Disco Mall นะครับอันนี้เป็นก็ เป็นอาวุธต้นเกมเหมือนกันนะครับเอาไว้ใช้ในการทุบฝั่งตรงข้ามทุบหน้าทุบมอนก็ได้นะครับแล้วก็หลังจากที่เราเรียก monster เยอะๆนะครับมันจะทำให้การ buff ตอนที่อาวุธนี้นั้นใช้จนหมดแล้วนะครับแรงขึ้นมาอีกตอนแรกมันเริ่มที่บวกหนึ่งบวกหนึ่งนะครับถ้าเรา อ่าเรียก monster เพิ่มก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับพอเราใช้อาวุธหมดปุ๊บมันจะสุ่ม buff monster หนึ่งตัวในสนามนะครับ เป็นไปได้เราถ้าเราได้เริ่มเป็นคนที่สองนะครับแล้วก็ใช้เหรียญ mana นะครับเพื่อเรียกอันนี้เร็วๆแล้วหลังจากนั้นนะครับเรา สแปมเรียก monster รัวๆนะครับจะทำให้ buff หลังจากที่การใช้อาวุธนี้เสร็จปุ๊บมัน เพิ่มมากขึ้นนะครับทำให้ monster ในสนามเราได้ buff เยอะขึ้นก็จะเป็นการ snowball ที่ดีมาก เนาะแล้วก็ต่อมานะครับเป็นการ์ดที่สำคัญเหมือนกันนะครับอันนี้ summon ตัวราคาหนึ่งของเราออกมาสองอันแบบฟรีๆนะครับถ้าเราใช้ใน turn ที่สามหรือว่าใช้แล้วใช้การ์ดใบนี้แล้ว mana หมดเกลี้ยงพอดีนะครับ effect finale เนาะเออมันก็จะ trigger นะครับทำให้ตัวราคาหนึ่งของเราขึ้นมาแล้วก็มี effect taunt ด้วยนะครับเอามาไว้ทำให้อีกฝั่งนะครับไม่สามารถตีหน้าหรือตีตัวสำคัญเราได้แล้วเราก็ยังสามารถนะครับ go face เขาได้รัวๆเป็นการ์ดที่สำคัญมากในตอนต้นเกมนะครับถ้าจั่วได้ตอนมือเริ่มต้นนี่อ่าจะดีมากนะครับ ต่อมา Light Tray นะครับก็จะเป็นการ์ดสำคัญเหมือนกันนะครับ เพราะว่าการ์ดนี้นะจะทำให้ราคานะครับของมันลดลงทุกครั้งที่เราใช้การ์ด Paladin แล้ว deck เนี้ยเขาเรียกว่า deck Pure Paladin เนี่ยก็คือเป็น deck ที่มีแต่การ์ดของ Paladin ไม่มีการ์ด normal เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอเอฟเฟกที่ Light Tray จะ trigger ได้เนี่ยมันได้ง่ายๆ บางทีเราลงฟรีได้แทบทุกเกมนะครับ เราถ้าดวงเราไม่แย่นะครับ มักจะได้ลงในราคาถูกมากๆอยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็นการ์ดที่มีทั้ง taunt ด้วย แล้วก็มี ห้าห้า ลงได้ฟรี ก่อนจะส่งทุกคนไปดู gameplay นะครับผมก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรานิดหนึ่งนะครับ แล้วก็เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับเราไปดูกันเลย โอเคเรามาดูเกมแรกนะครับ อันนี้ครับ mulligan นะครับเราก็เอาตัวราคาแพงเก็บไปก่อนนะครับค้อนเราเก็บไว้นะครับ ต้นเกมนี้ก็ใช้ได้ดีมากนะแล้วก็การ์ดจ่ายสองอันนี้ก็ช่วยให้ผมจั่วได้เพิ่มนะผมก็เลยว่าดีนะครับ แต่ก็อยากได้ minion แต่ว่าไม่ได้นะครับ อันนี้เกลือนิดนึง มาดูนะว่าเราจะชนะยังไงอ้าวแล้วเราก็ได้ Protector มานะครับ โอ้โหทันเวลาพอดีนะครับ turn หน้านะครับ เราก็สามารถใช้จั่วได้นะ จ่ายสองแล้วจั่วปั๊บ Protector เราได้ด้วยนะครับ curve ก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับ หรือเราจะคอยเล่นอาวุธก็ได้เหมือนกัน แต่ตอนนี้มือเรายังไม่ค่อยมี minion นะครับ ก็เลยเล่น play นี้แทน turn ต่อไปใช้อาวุธฟาดนะครับอ่าเขาจั่วแล้ว buff minion เขานะครับ เราก็จัดไปเลยนะครับ ขวาน อ่าไม่ใช่ขวานสิค้อน อันนี้กำลังคิดนะว่าจะคอยแล้วก็เล่นเป็นสองบวกสองดีไหม แต่ว่าดูๆแล้วนะครับ ง่ายสุดคอยเก็บไว้ก่อนดีกว่า ใช้ผมว่าใช้อาวุธน่าจะคุ้มกว่านะ เดี๋ยวเราไว้คอยเก็บไว้ใช้ตอนเรเวทานก็ได้นะครับ หรือตัว late game โอ้แล้วเขาก็ใช้ค้อนนี้นะครับ ดีมากนะครับ ตีปุ๊บได้เกาะสีด้วยนะครับ ทุบมาทีหนึ่ง แล้วเราก็ได้นะครับ จวนอาจ่ายหนึ่งมาอีกหนึ่งใบ ก็ดีนะครับได้ใช้หลบหลัง taunt ไปก่อน แล้วก็ buff นะครับ จริงๆควรจั่วก่อนนะครับ อันนี้ออเดอร์ผิดพลาดนิดนึง แล้วนี้นะครับก็นี้เราก็ตีไปนะครับ แต่ว่าผม misplay นิดนึงนะครับ จริงๆควรใช้อาวุธตีก่อน แล้วให้อาวุธมัน buff minion เรา แล้วเราค่อยอ่าจั่วนะครับอ่ะแล้วเขาใช้บริดลิฟนะครับ แล้วก็จั่วแล้วก็ตีหน้าเราอ่าไม่ใช่ตีหน้าเราตี monster เรานะครับ แล้วก็โดนหน้าไปเต็มๆเจ็ด damage นะครับ จุกอยู่นะ โอ้โห แล้วก็เราก็ได้นี่ครับเรียนอ่าเรียดรินนะครับ แล้วก็ผมก็ลงเนื่องจากเรามีตัว lawyer สองตัวนะครับ เราใช้ตัวหนึ่งไปก่อนเลย debuff ให้เป็นหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวโจมตี แล้วก็ทะลุไปตีหน้านะครับกำลังคิดนะว่าจะใช้ซ้ายหรือขวาตีดี ก็ได้ทั้งคู่นะครับ ถ้าเอาตัวซ้ายตีเนี่ย เราอาจจะได้ Silver Hand เพิ่มมาอีกตัว แต่ผมว่าเป็นแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะ อ่ะ คราวนี้เขาใช้การ์ด Trial by Fire นะครับ เป็นการ์ดโกงมากนะครับ <laughs> ดูดิ เคลียร์บอร์ดได้หมดแล้วยังมีตัวทิ้งไว้บนสนามนะครับ เต็มเลย นี่ดีนะครับที่เราเก็บ coin ไว้นะครับ ตอนนี้เราก็ใช้เลยนะครับ เราสามารถที่จะเรียกตัว The Leviathan นะครับมาเคลียร์บอร์ดเขาแล้วก็จั่วการ์ดที่เราต้องการได้ การ์ดที่อยู่ก้น deck นะครับ มาแล้วครับ เอฟเฟกต์อลังการนะครับ ใช้หัวตีก่อนนะครับ เพื่อเอาการ์ดมาไว้บน deck นะครับ ผมก็เอา Purolator มานะครับ เพราะมันเริ่ม late game นะครับ ตอนนี้เราต้องรีบเอาตัว late game เรามาใช้ก่อนที่เขาจะตั้งบอร์ดได้นะครับ โอเคเขายังมีเขายังสามารถเคลียร์เราได้นะ Leviathan ไม่เป็นไรครับ เรามี Purolator ต่อแล้ว เดี๋ยวเราจะจั่วตัว late game รัวๆนะครับ เขาจั่วการ์ดเพิ่มนะครับ ใช้เกราะ แล้วก็ Shield Slam หรือเปล่า อ๋อไม่ใช่นะครับ บวกพลังฮีโร่แล้วก็ฟาดมานะครับ โอ้แล้วก็ได้ติดการ์ด Bit Rip มาอีกรอบนะครับ แม่ตั้งบอร์ดแถมเคลียร์ได้ด้วยนะครับ การ์ด Warrior นี่บอกเลยนะครับ ซีซั่นนี้ถือว่าเป็นคลาสที่โหดมากเหมือนกัน เราก็ลง The Purolator นะครับ อันนี้ผมผมว่าผมพลาดนิดนึงนะครับ <laughs> ควรจะลง Silver Hand ไปก่อน เนาะ อันนี้มือเต็มแล้วโดน โอ้โห ผ่านมังกรเรา มังกรเราจะเป็นตัวลบบอร์ดด้วยนะครับ โอ้โห อันนี้หนักเลย ออเดอร์ดูดีๆนะครับ Purolator มันจั่วเยอะนะครับ มันไม่ได้จั่วแค่สามใบนะครับ มันจั่วทุกเผ่าแล้วใช้กับ deck นี้นี่แบบจั่วได้หลายใบมากนะครับ เพราะฉะนั้นควรเคลียร์มือให้ดีให้ดีก่อนนะครับ แล้วก็มาแล้วครับ เขาเรียกโอดินแบบบับบับมาเลยนะครับ แล้วก็ใช้ค้อนทุบเราไปตัวหนึ่งนะครับ trade ปากกระเบนเราไป เหลือโอดินเดี่ยวๆนะครับ เอาละครับ ตอนนี้นะครับ เราก็ต้องเริ่มคิดแล้วนะครับ ว่าเราจะทำยังไงต่อ เรามีตัว Lawyer นะครับ มา nerf โอดินเขา แต่เราจะ go face ก็ได้เหมือนกันนะ นะครับ เรามีตัวอาวุธของเรานะ พร้อมกับ buff เล่นได้หลาย play นะครับ อันนี้ ผมก็ตัดสินใจนะครับ <laughs> จะใช้อาวุธไปเลยนะครับ อาวุธเราตีตัวไหนมันจะกลายเป็นสามอ่า attack แล้วก็เลือดสามนะครับ กลายเป็นสาม สามหมดเลย แล้วก็เคลียร์บอร์ดได้ แล้วก็ตีเข้าหน้าเข้าไปนะครับ แล้วก็เรียก drop หนึ่งของเราลงไปอีกสองตัวนะครับ เดี๋ยวเรามีการ์ด buff พลังของเราอยู่แล้วนะครับ มาดูซิว่าเขาจะเรียกตัว taunt ใหม่หรือเปล่า อูแล้วเขาก็เคลียร์บอร์ดเรานะครับ ยิงห้า damage มานะครับ แล้วก็กระจายอีกห้าบอร์ดเกลี้ยงเลย อูแล้วเขาเรียกอาวุธมาแล้วนะครับ น่าจะเป็นอาวุธ drop สิบแน่นอนนะครับ ก็ต้องรีบปิดเกมนะครับ ไม่งั้นเขาใช้อาวุธโกงนี่ เราสู้ยากเลยนะครับ โอเค อันนี้นะครับ เราดันจั่ว top deck มาเป็น buff พอดีนะครับ ผมก็เลย <laughs> ปิดเกมได้เลยนะ อันนี้อัน buff อันนี้นะครับ เราต้องเรียก minion มาก่อนนะ เพราะมันจะ buff ทั้ง minion ทั้งฮีโร่เรานะครับ แล้วเราก็ตีแปดนะครับ แล้วก็หวดอีกรอบหนึ่งเปี้ยงเข้าไปนะครับ เรียบร้อยแล้วชนะ warrior มาได้นะครับ พลัง burst มันรุนแรงมากจริง โอเคมาแมตต์ต่อไปนะครับ เป็นการสู้กับดรูอิดนะครับ อันนี้เราได้มือมาค่อนข้างดีนะครับ หนึ่ง สอง สอง ต้นเกมน่าจะเล่นไม่ยากนะครับ ตอนแรกก็ต้องคิดอะไรมากนะครับ ก็ลง drop หนึ่งไปนะครับ อีกฝั่งคิดค่อนข้างนานนะ ไม่รู้ทำอะไรอยู่ <laughs> อ่าแล้วเขาก็เสกต้นไม้ขึ้นมือนะครับ สองอัน แล้วก็ใช้ก้อน mana นะครับ สองอัน โอ้โห รีบนะครับ เรียกต้นไม้ลงมา จะรีบตั้งบอร์ดตั้งแต่ตอนแรกเลยนะครับ คราวนี้นะครับต้องคิดแล้วครับว่าเราจะตั้งบอร์ดสู้ยังไงนะครับ เราจะใช้ buff พลัง minion นะครับ แล้วก็ buff พลังฮีโร่ในการเคลียร์มอนเขาก็ได้นะครับ อาจจะเอามอนเราตีหน้าเขาแล้วเอาฮีโร่เราตีเคลียร์ต้นไม้หนึ่งอัน deck Druid นะครับ มันจะ buff มี buff เยอะนะครับ เราอาจจะต้องเคลียร์ตัวโทเค็นของเขาเราเล่นได้หลายแบบนะครับ ต้องคิดดีๆ ผมก็เลือกเป็น buff นะครับ แล้วก็ตีเข้าหน้านะครับ แล้วก็อีกสอง damage ของฮีโร่เราก็ตีเคลียร์ไป ยังไงตัว ห้าหนึ่ง เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเขาต้องมา trade กับเราอยู่แล้ว แล้วก็ตีเข้าหน้าเขาไปเลยนะครับ จะได้คุ้มๆโอเค เขาเคลียร์บอร์ดเรานะครับ อ่า เราได้การ์ดนี้มาพอดีนะครับ เรียก drop หนึ่งของเรามาสองตัว แล้วก็มี taunt มี Divine Shield ไว้ด้วยครับ จริงๆ Divine Shield มีอยู่แล้วนะครับ ก็คุ้มสุดแล้วนะครับในการใช้เมื่อกี้ แล้วก็ turn ต่อไปนี่คิดว่าน่าจะใช้การ์ดจั่วนะครับ เคลียร์เราไปได้หนึ่งตัว เราได้ drop หนึ่งมาอีกตัวนะครับ อันนี้ก็เล่นได้หลาย play นะครับ แต่ก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ คิดว่าจั่วก่อนน่าจะดีสุดนะครับ แต่ผมคิดว่า อ่าจริงๆ อันเนี้ย เอามา buff ตัว Divine Shield เนี่ย เราจะได้ value เยอะๆนิดนึงนะครับ ก็เลย อ่าลงตัวไปก่อนแล้วก็ค่อยจั่วนะครับ อันนี้เขาก็ discover spell มาหนึ่งอันนะครับ เสกการ์ดเวทมาหนึ่งใบ โหแล้วเขาก็ใช้หน้าตีมาเลยนะครับ เคาะตัวสาม power ของเรานะครับ โอเค ก็ trade มาครบเลย อันนี้เราก็ไม่ได้มี play เท่าไหร่นะครับ อาจจะลงเป็นน้องปลากระเบนนะครับ เรียบร้อยครับ ลง Silver Hand น้องปลากระเบน แล้วก็ตีเข้าหน้านะครับ ตอนนี้เขาเหลือ สิบสี่ แล้วนะครับ อ้าว คราวนี้เขาเริ่มจั่วการ์ดเขาขึ้นมาแล้วนะครับ Win Condition ของ Druid นะครับ จะเป็น deck ที่ อาจจะตั้งบอร์ดโหดๆได้ใน turn หกนะครับ อันนี้เราต้องรีบตีเข้าหน้าเขาแล้วนะครับ ก่อนเขาจะได้ combo เทพมานะ แล้วก็เรียบร้อยนะครับ เราจั่วได้อาวุธมา <laughs> เพิ่มอีก หก damage lethal พอดีนะครับ ก็ จี จี ไปอีกเกมหนึ่ง เกมต่อไปนะครับ ก็ได้มือมา ได้เลียดรินมานะครับ ก็อาจจะดีนะครับ แต่จริงๆได้ drop หนึ่งอาจจะดีกว่า โอ้โห อันนี้มือแย่มากนะ <laughs> อีกฝั่งก็เป็น Paladin เหมือนกันซะด้วยนะครับ เขาก็ลง Protector มานะครับ ส่วนเราไม่มีอะไรให้ลงเลยนะ นี่เกลือมากนะครับ อาจจะต้อง end turn ไปแบบเศร้าๆนิดหนึ่งนะครับ อ่าเขาก็ลง drop สองมานะครับ สองสาม turn สองเนี่ยเราก็ยังไม่มี play ที่ดีเท่าไหร่นะ สุดท้ายผมอาจจะต้องลง Lawyer ไปนะเพื่อ tempo หรือจะลงเรียดริน แล้วก็ลงซินฟู ตัว drop หนึ่งเรานะครับ อาจจะผมลงเป็น Lawyer แล้วกันนะครับ nerf เข้าไปก่อน อ่าเขาอัปเกรดการ์ดเขานะครับ ฟอกอะไรสักอย่าง ตีเขาหน้าเราเลย คราวนี้เราก็ ลงตัว taunt ไปนะครับ Discover Card นะครับ อันนี้ดีนะ เรามี Muster for Battle นะครับ อาจจะทำให้บอร์ดเรานำ กลับมาตีตื้นได้นะครับ ก็เลือก Muster for Battle มานะครับ ก็อาจจะใช้ สอง สาม Call Divine Shield เข้าไปนะครับ Stone Heart King นะครับ อ่ะเป็น deck golem หรือเปล่า แล้วลงเป็นเลียดรินนะครับ ก็ใช้ coin นะครับ ใช้ Muster for Battle นะครับ นี่นะครับมันทำให้เราได้ buff อย่างคุ้มมากนะครับ ตีเข้าไปนะครับ เราเสียแค่ Divine Shield ที่เหลือนะครับ ผมก็ตีเข้าหน้าเนาะ ตัวที่สามารถตีเข้าหน้า turn นี้ได้นะครับ อ่ะอันนี้ตัวที่เพิ่งเรียกมามันเป็น Rush นะครับ ตีได้เฉพาะ monster นะครับ ก็ trade ตัวหนึ่งทิ้งไปนะครับ ส่วนตัวที่มี Death Rattle ผมทิ้งไว้นะครับ มันจะได้ไม่ trigger ตอนนี้บอร์ดเรานำแล้วนะครับ แต่ถ้าเขามี Consecration ก็จะทำให้ บอร์ดอาจจะกลับมาเท่ากันได้นะ อ่าไม่มีนะครับ เขาเป็น deck เลขไอตัว golem หินนะครับ ยิ่งเรียกบ่อยๆ มันคล้ายๆ Jade Golem นะครับ ใน patch ก่อนๆ ตัวมันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ นี้เราก็ต้องรีบปิดเหมือนกันนะครับ ไม่งั้น golem ใหญ่ๆ เริ่มลงมาเท่าไหร่ มาเมื่อไหร่นะครับ มันเริ่มยากแล้วนะครับ ถ้าเขา taunt ใช้ golem เขา taunt ได้นะครับ เรียบร้อยเลย อันนี้จริงๆผมควรจะ buff ตัวที่อ่าตัวอื่นนะครับ แต่อันนี้มือผมคลิกผิดนะครับ <laughs> ตอนลงก็งงนะครับ เอ๊ะมันไปกดโดนเมื่อไหร่นะครับ แต่เราจะเล่นอย่างนี้ถ้าเรา buff ตัวด้านขวาแล้วก็อาจจะตีตัว ตรงกลางของเขานะครับ เป็นตัวที่เสก golem ตัวนี้อันตรายนะครับ อาจจะต้องเคลียร์นิดนึง ผมก็ตีไปเลย บอร์ดเราใกล้เต็มเหมือนกันนะครับ อันนี้อาจจะต้องเคลียร์พื้นที่นิดหนึ่ง แล้วเราก็ยังสามารถเรียกตัวทหารเรามา trade ได้แบบฟรีๆนะครับ แล้วก็ตีทุกอย่างเข้าหน้านะครับ ก่อนเวลาจะหมด วันนี้เรายังนำอยู่นะครับ มาดูนะครับว่าเขาจะมีอะไรมาพลิกหรือเปล่า อ่าเขาเริ่มจะจั่ว minion ขึ้นมานะครับ ได้ก๊อปปี้มาด้วย ไม่รู้ว่าเอาตัวอะไรมานะครับ อ่าแล้วก็เป็นตัว อี ที ซี นะครับ เสกการ์ดขึ้นมา เอาตัว trade มาได้ golem นะครับ อันนี้รู้สึกเราน่าจะมี lethal แล้วหรือยัง ผมว่ามีแล้วนะ สอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า อ่าพอนะครับ อันนี้เราแค่ buff ตัว damage ของเรา อันนี้จริงๆไม่ต้องลงก็ได้นะครับ <laughs> ตอนแรกผมยังคำนวณผิดไปนิดหนึ่งนะครับ คิดว่ายังไม่ lethal ลืมดูนะครับ มันถึงแล้วนะครับ ตอนนี้ damage เราเยอะมากๆนะครับ เขาเคลียร์บอร์ดเราไม่ได้ เราก็ใส่เต็มหน้าไปเลยนะครับ ตึ๊บตึ๊บตีนะครับ ทยอยตีแล้วก็ buff ฮีโร่เรานะครับ กลายเป็นสี่ power ก็ซัดเข้าไปนะครับ เรียบร้อย ชนะไปหนึ่งเกมนะครับ